ทราบว่าโดนัลด์ทรัมป์เอามาจากไหนครับ แต่ว่าล่าสุดใน Twitter นี่แปลกมากเลย เหลือเชื่อเลย ว่าประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นประชาธิปไตยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย กำลังจะเจอกับการกล่าวหาว่ามีการโกงกันอย่างมโหฬารและคนที่กล่าวหานั้นคือตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองครับ เพราะว่าใน Twitter ล่าสุด เมื่อวานนี้นั้นทรัมป์ขึ้นไป บอกว่ามีแผนการจะมีการไปแอบพิมพ์ บัตรเลือกตั้ง หลายล้านใบ ในต่างประเทศและที่อื่นๆ เพื่อจะใช้ในการลงคะแนนทางไปรษณีย์ในการเลือกตั้ง 3 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ถ้ามันเป็นจริง มันก็จะเป็นเรื่องที่อื้อฉาวเกรียวกราวที่สุดในประวัติศาสตร์เลือกตั้งสหรัฐอเมริกาทีเดียวนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ทรัมป์กล่าวหานั้น หมายความว่า ประเทศที่อ้างตัวเป็นประชาธิปไตยที่สุด สามารถที่จะใช้วิธีการโกงเลือกตั้งแบบโลกที่3จริงๆครับ ปัญหาก็คือว่าทรัมป์ไม่ได้บอกว่า สิ่งที่กล่าวหานี้ เป็นข่าวมาจากไหน มีหลักฐานอะไร แหล่งข่าวคืออะไร เขียนลอยๆอย่างนี้ ทำให้ เราสามารถโยงเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียวครับ การไปหาเสียงที่เมืองทอลซาที่รัฐ โอคลาโฮมา ของทรัมป์ ที่มีคนมาประมาณ 6,000 คน ทั้งที่ทรัมป์อ้างว่า ก่อนหน้านี้มีคนมาลงทะเบียน 1 ล้านคน แต่ว่านักข่าวที่ไปก็จับจ้องอยู่แล้วครับว่าตกลงจะมีใครมา เท่าไหร่อย่างไร ก็เห็นรูปเก้าอี้ว่างเกือบ ครึ่งสนามเลย 1 ล้าน กับ 6,000 นี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ ดังนั้นก็ไปเจาะข่าวลึกกัน พอทรัมป์กำลังจะร่อนลงไปสู่เมืองทอลซาโอคลาโฮมาเนี่ย คนใกล้ชิดก็มาสารภาพบนเครื่องบินเลยครับว่าท่านครับ จำนวนคนที่จะมาฟังท่านสงสัยจะน้อยกว่าที่เราคาดเยอะเลยครับทรัมป์ก็หันมาโวยวายใหญ่ ชี้หน้าต่อว่าต่อขานสงสัยจะโดนปลดหลายคนละผมว่า เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวไม่ค่อยดีแล้วครับ ทีมงานหาเสียงของทรัมป์6คนเนี่ยติดเชื้อโควิดครับ ขณะเดียวกันทรัมป์ก็พยายามจะบอกว่าไม่มีปัญหาโควิดเดี๋ยวก็หายเอง และในคำปราศัยนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เลย บอกว่า ไอ้ที่เราเจอคนติดเชื้อเยอะในอเมริกาเนี่ย ปัญหามันอยู่ที่ว่ามีการตรวจเยอะเกินไป ตรวจเยอะตรวจบ่อยยิ่งตรวจเยอะก็ยิ่งเจอเยอะสิ ดังนั้นทรัมป์บอกผมก็เลยสั่งคนของผมว่า ให้ ชะลอการตรวจซะ การชะลอการตรวจในความหมายของทรัมป์ก็หมายความว่า ตัวเลขของคนติดเชื้ออเมริกาก็จะน้อยลงสิครับ แต่มันเป็นเรื่องประหลาดเหลือร้ายจริงๆประเทศนี้ ภายใต้การนำของทรัมป์เพราะว่าขณะเดียวกันก็มีข่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขและ CDC กรมควบคุมโรคของอเมริกาเนี่ยกำลังเตรียมทุกอย่างทั้งอุปกรณ์ทั้งบุคลากรเผื่อว่าจะมีระลอก2ของโควิด -19 ในอเมริกาในเดือนกันยายนนี้ครับในฤดู ใบไม้ร่วงที่กำลังจะมาถึงเนี่ย อ้าวตกลงมันยังไงกันแน่ครับทรัมป์ดิ้นทุกวิถีทาง ที่จะต้องชนะเลือกตั้ง นี่มีคนวิเคราะห์กลัวครับว่าทรัมป์อาจจะสั่งให้ FDA หรือว่าของเราก็คืออย.นี่แหละ ให้อนุมัติ วัคซีนสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้แต่รีบอนุมัติวัคซีนให้เสร็จเร็วที่สุดก่อนวันเลือกตั้งโอ้โหนี่มันไม่ถึง5 เดือนนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันส่อถึง ความ เดือดร้อน ความวุ่นวายใจของทรัมป์อย่างยิ่งเพราะว่าโพลที่ออกมาทุกโพลในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่าโจไบเดนของพรรคเดโมแครตกำลังนำ โดนัลด์ทรัมป์อย่างชัดเจนที่สุด 10% บ้าง 12% บ้าง ทั้งที่ทรัมป์ก็จะโม้ตลอดเวลาว่าไม่มีทาง ที่ โจไบเดนจะชนะเขาได้ แต่ข่าวที่หลุดออกมาโดยเฉพาะหนังสือแฉโดย จอห์นโบลตันอดีตที่ปรึกษา ความมั่นคง ที่เพิ่งวางร้านนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีบทสรุปบทย่อออกมาในหนังสือพิมพ์หลายฉบับแล้วล่ะ ที่มันร้อนที่สุดที่เป็นระเบิดลูกใหญ่ตูมโยนใส่เข้าไปทรัมป์ก็คือว่า จอห์นโบลตันบอกว่า โดนัลด์ทรัมป์ได้ขอให้สีจิ้นผิงของจีน ช่วยซื้อ สินค้าเกษตร ถั่วเหลือง ข้าวสาลีเยอะๆหน่อยเพื่อจะช่วยให้เขาชนะเลือกตั้งทรัมป์ปฏิเสธหรือเปล่า ตอนแรกทรัมป์ก็บอกว่าจอห์นโบลตันจอมโกหกมดเท็จ แต่ต่อมาก็บอกว่าจอห์นโบลตันผิดกฎหมายเพราะเอาความลับราชการมาเปิดเผยอ้าว ตกลง มันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องโกหกกันแน่ ถ้ามันเป็นเรื่อง ผิดกฎหมายเอาความลับราชการมาเปิดเผยแสดงว่ามันจริงใช่ไหม เพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายแปลว่ามันจริง แต่ถ้าทรัมป์บอกว่าจอห์นโบลตันโกหกก็แปลว่ามันไม่จริง ถึงวันนี้ทรัมป์ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธ ว่าเขาไม่ได้พูดกับสีจิ้นผิงอย่างนี้นะครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องอื้อฉาวที่มีผลกระทบต่อความนิยมชมชอบของประชาชนต่อทรัมป์แน่นอน ผมจึงตีความว่าไอ้ Twitter ล่าสุดเนี่ยที่ทรัมป์บอกว่ามีคนพยายามจะพิมพ์ บัตรเลือกตั้งปลอมหลายล้านใบในต่างประเทศ เพื่อจะโกงเลือกตั้งเนี่ย เขียนขึ้นมาด้วยเหตุผลอันใด มีหลักฐานหรือไม่ ถ้ามีหลักฐานนี่ทรัมป์ต้องจัดการฟ้อง ก็เพราะว่ากระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะกระทรวงยุติธรรมนี่อยู่ใต้ทรัมป์นี่ ทรัมป์สามารถจะสั่งให้สอบได้ทันทีเลย ใครไปแอบพิมพ์บัตรเลือกตั้ง ที่จะโกงเลือกตั้งในต่างประเทศเนี่ยต้องโดนจับโดนขึ้นศาลโดนสกัดทุกวิถีทางครับ เพราะว่าอเมริกาจะยอมให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แม้กระทั่งการซื้อเสียงก็ยอมไม่ได้ อย่าพูดถึงว่ามีแผนการมโหฬารที่จะไปพิมพ์บัตรเลือกตั้งต่างประเทศ เพื่อจะมาโกงเลือกตั้ง คำว่าโกงเลือกตั้งในที่นี้ทรัมป์ก็ต้องหมายถึง คนที่ทำต้องการจะโกงเขาว่าสิ นี่ มันแสดงถึงความยุ่งเหยิงวุ่นวายในกระบวนการเลือกตั้ง ของ อเมริกาอย่างชัดเจน แน่นอน นี่แสดงถึงความยุ่งยากวุ่นวายในอเมริกาอย่างแน่นอนครับ มันก็จะไม่จบง่ายๆ เพราะมันมีเรื่องทั้ง โคโรนาไวรัส มันมีทั้ง เรื่องของ การที่จะต้องจัดการกับหนังสือที่แฉทรัมป์ มันหมายถึงสิ่งที่ทรัมป์ต้องทำเพื่อจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอันเลวร้ายที่สุดตั้งแต่มีวิกฤตยุค Great Depression หลายสิบปี มาแล้ว มันหมายถึงการที่ทรัมป์จะต้องอธิบายว่าที่โทษจีนนั้นเนี่ย ว่า เป็นตัวการที่ทำให้โรคระบาดนี้เกิดที่จีนแล้วไม่มา ออกนอกประเทศ แสดงว่าจีนไม่สกัดเนี่ย พิสูจน์อย่างไร และความสัมพันธ์ของอเมริกากับยุโรป ซึ่งช่วงหลังนี้ก็มีประเด็นปัญหา เพราะว่าเยอรมันฝรั่งเศสออกมาประกาศแล้วว่า สงสัยจะต้องมีการรวมกลุ่มยุโรปให้แน่นแฟ้นกว่าเดิมโดยหวังพึ่งอเมริกาไม่ได้อีกแล้ว แล้วถ้าอเมริกากับจีนมีปัญหากันตั้งแต่เรื่องสงครามการค้าที่ยังไม่จบ วันนี้มามีเรื่อง ร้ายแรงมาก เพราะว่าทรัมป์จี้จีนตลอดเวลาว่าเป็นตัวการที่สร้างปัญหาโรคระบาดไปทั่วโลก ล่าสุดก็ยังในคำปราศัยนะครับ บอกว่าไอ้ไวรัสตัวนี้เราเรียกว่า กังฟลู มีหลายชื่อแต่กังฟลูเป็นหนึ่งในชื่อนั้น กังฟลูมันแปลว่าอะไรครับ ฟลูเนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าไข้หวัดใหญ่ แต่ความหมายของทรัมป์ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ครับ หมายถึงกังฟู หมายถึงกำลังภายในของจีน หมายถึงว่าไวรัสตัวนี้เป็นของจีน ก็ยิ่งทำให้จีนโกรธสิครับ เพราะจีนถือว่าทรัมป์นี่เล่นอย่างเงี้ยเล่นชกใต้เข็มขัดแล้วล่ะ เป็นเรื่องที่จีนยอมไม่ได้ ดังนั้นเราจึงเห็นความตึงเครียดของความสัมพันธ์ของสองยักษ์ใหญ่ที่จะหนักหน่วงรุนแรงขึ้น ถ้าทรัมป์ยังเดินหน้าต่อไปเช่นนี้ ล่าสุดเหมือนกันครับ จอห์นโบลตัน คนเขียนหนังสือแฉเล่มนี้เนี่ยที่ชื่อ It Happened in this Room หรือว่า The Room Where It Happened แปลว่าเหตุเกิดที่ห้องนี้ จอห์นโบลตันให้สัมภาษณ์ ABC ครับ บอกว่า ดูจากทุกอย่าง ของทรัมป์แล้วเนี่ย เขาหวังว่าทรัมป์เนี่ยจะเป็นประธานาธิบดีสมัยเดียวเท่านั้น เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ย ประเทศอเมริกา จะได้รับความเสียหายหนักหน่วงมากๆ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์อยู่กับ สถานการณ์ที่เขาสามารถบิดเบือนเรื่องราวต่างๆได้ตลอด จอห์นโบลตันบอกว่า Donald Trump is not fit for office คำนี้ในภาษาอังกฤษ not fit for office หนักหน่วงรุนแรงครับ แปลว่าไม่มีความเหมาะสมที่จะอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดี แปลว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพจิต อาจจะมีปัญหาเรื่องความสามารถ อาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่ชอบมาพากล แน่นอนครับ โดนัลด์ทรัมป์ต้องจัดการจอห์นโบลตัน ต้องฟ้องว่าเอาความลับมาเปิดเผย ต้องฟ้องว่าบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศ จอห์นโบลตันก็ต้องสู้ตาย ระหว่างสู้ตายก็ต้องเปิดโปงสิครับ ก็ต้องเอาข้อมูลที่เขาอยู่กับทรัมป์ 18 เดือนเนี่ยที่จะมา เปิดเผยในหลายสิ่งหลายอย่าง และมันเกิดขึ้นช่วงก่อนเลือกตั้งไม่กี่เดือน ดังนั้นมันแน่นอนครับ มันจะทำให้สถานการณ์การเมืองของอเมริกาเนี่ยยิ่งจะตก สู่อันดับที่ต่ำจนกระทั่งเรา คิดไม่ถึง แปลว่าการสู้กันทางการเมืองระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะฟาดฟันกันสาด เรื่องสกปรกทั้งหลายแหล่ใส่กัน ไม่ใช่แค่โคลนแล้วครับ จะสาดอุจจาระจะสาด น้ำเน่าทั้งหลายแหล่ใส่กันอย่างหนักหน่วงรุนแรงที่สุด ดังนั้นนี่คือเรื่องราวที่เหลือเชื่อว่ามันเกิดกับสหรัฐอเมริกาได้แต่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ ถึงขั้นที่ว่า ถ้าผมอ่าน Twitter ล่าสุดของทรัมป์เนี่ย ที่บอกว่ามีคนจะพิมพ์ บัตรเลือกตั้งปลอมหลายล้านใบในต่างประเทศเพื่อจะเอาชนะเขาเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดเขาแพ้เลือกตั้งเนี่ยเขาจะอ้างเหตุผลต่างๆเหล่านี้ แล้วก็จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเลือกตั้งเช่นเลื่อนไป ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ฟ้อง พรรคเดโมแครตฟ้องกระบวนการทั้งหมด และจะทำในสิ่งที่คนคาดไม่ถึงคือ ฉันจะอยู่อย่างเงี้ย และเลือกตั้งใหม่ไหม มันจะยากที่จะเชื่อใช่ไหมครับ ว่าอเมริกาจะมีเหตุการณ์เช่นนี้แต่ผมชักไม่แน่ใจแล้วครับดูจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในอเมริกาช่วงหลังเนี่ย มาตรฐานของความเป็นประชาธิปไตยของสังคมเปิดกว้าง ของการเคารพในความเห็นแตกต่างของการไม่เหยียดผิวของการให้ความเสมอภาคกันเนี่ยมันเกือบจะเรียกว่าไม่มีให้เห็นชัดเจนเท่าไหร่เลยครับ นี่คือความเป็นห่วงของผมในฐานะที่เราเป็นคนไทย ติดตามเหตุการณ์บ้านเมืองของเราเองไม่พอครับต้องติดตามเหตุการณ์ระหว่างประเทศเพราะทุกเรื่องล้วนแล้วแต่มีผลกระทบต่อเราทั้งสิ้น ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับอเมริกา มีอะไรเกิดขึ้นกับจีน มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์จีนกับอเมริกาจีนกับอินเดีย จีนกับญี่ปุ่นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ อย่าเพิ่งวางใจนะครับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็กำลังจะคุกรุ่นมากๆเลยครับ ล่าสุดเนี่ยเกาหลีเหนือประกาศแล้วครับว่าจะโปรยใบปลิวเนี่ย12 ล้านใบลงไปที่เกาหลีใต้ ดูแล้วก็อาจจะขำๆนะครับเพราะใบปลิวนั้นก็เป็นใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยทำก่อนเกาหลีใต้เนี่ยให้คนที่แปรพักจากเกาหลีเหนือเนี่ยไปโปรยใบปลิวด่าเกาหลีเหนือตรงชายแดนมีการปล่อยลูกโป่งขึ้นมาแล้วก็โปรยใบปลิวด่าเกาหลีเหนือยั่วก็เลยซัดกลับมาและมีการ ขู่ว่าจะมีการส่งทหารเกาหลีเหนือเนี่ยมาตรงชายแดนด้วย มาประชิดติดชายแดนเลยทีเดียว ก็ และคิมจองอึนก็ระเบิดไอ้สำนักงานความร่วมมือระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ตรงชายแดนนะครับที่เคซองด้วย และน้องสาวของคิมจองอึนก็ทำท่าว่าจะขึ้นมา เป็นเบอร์สองของเกาหลีเหนือใช้ภาษาดุเดือดเลือดพล่านกับเกาหลีใต้รบเป็นรบอะไรทำนองนั้น ทั้งโลกนี่มันมีเรื่อง คุกรุ่นปั่นป่วน และ โคโรนาไวรัสโควิด -19 ยังไม่ไปไหนนะครับตรงกันข้ามตัวเลขระดับโลกยังพุ่งขึ้น WHO เพิ่งเตือนครับบอกว่ามันดูเหมือนว่าเรากำลังเจอกับระลอกใหม่ และมันก็จะพุ่งขึ้นมา ไทยเราถึงแม้ตัวเลขจะดีเนี่ยประมาทไม่ได้เลยครับมันอาจจะทำให้เราต้องทบทวนหลายมาตรการที่เรากำลังจะผ่อนคลายเรื่องของการบินเข้าออกนอกประเทศด้วยซ้ำไป ดังนั้น ความปั่นป่วนวุ่นวายผสมกับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ยทำให้เราต้องมาตั้งหลักจริงๆครับ